หลุมพรางที่เรา ไปตกมันโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ หรือบางอย่างก็คือตกอยู่นั่นแหละ ไม่ขึ้นสักทีนะคะ
อืม
แล้วก็การเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้น
ครับ
มีเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องที่ชอบที่สุดก็คือเรื่องการเอาชนะหลุมพรางค่ะ ก็คือจะเป็นเรื่องความเครียด เพราะว่า รู้สึกว่าตกมานานเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
ก็ ถ้าจะเอาไปปฏิบัติก็คือเปลี่ยนทัศนคติตัวเองใหม่ค่ะ ก็คือทำให้เรื่อง ความเครียดนี่เป็นเรื่องท้าทาย ถ้าเราทำมันสำเร็จแล้วเราก็จะสนุกกับงานที่เราทำค่ะ
คิดจะว่าจะเอาไปใช้กับเรื่องอะไรก่อนครับ
เรื่องการทำงาน
ทำงานเลยนะครับโอเคครับ ขอเสียงปรบมือให้ครับโอ้เยี่ยมมากครับขอบคุณมากครับ
การอบรมในครั้งนี้นะคะก็
อืม
เกี่ยวกับ ภาวะ ทางอารมณ์ของตัวเองอะค่ะคือปกติเราจะเป็นคนเครียดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะชอบคิดไปเองชอบอะไรอย่างนี้
อื ม ครับ
ก็มันสามารถได้นำปรับเอามาใช้กับชีวิตของเราได้ค่ะสำหรับเรื่องที่ชอบที่สุดนะคะก็ ในตอนที่มีการเวิร์กช็อปกันอย่างนั้นค่ะคือได้เต็มๆเลยคือ
อืม
ก็มีการฝึกให้เรา มีกระบวนการการคิดใช่ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องที่จะนำไปใช้
กระบวนการโค้ชชิ่ง อ่า
เป็นเรื่องแรกก็คงจะเป็นการปรับเปลี่ยนความคิดของตัวเองแล้วก็ในเรื่องของวงจรพฤติกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับผม นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือครับ